และคลื่นสมองนะคะที่มีความสั่นสะเทือนสูงมากที่สุดก็คือคลื่น gamma wave ค่ะ มีงานศึกษาวิจัยมากมายนะคะ โดยเฉพาะเขาเอาพระที่ทำสมาธิอยู่เนี่ยค่ะ ไปวัดคลื่นสมอง แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะออกมาเป็น gamma wave เพราะว่าท่านอยู่ในสมาธินะคะ แล้วสมาธิเหล่านี้เป็นสมาธิที่ประกอบไปด้วยปัญญานะคะ พอออกจากสมาธิมาแล้วเนี่ย พระหรือว่าคนที่สามารถที่จะทำสมาธิให้สมองของตัวเองไปถึงคลื่น gamma wave เนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาเจอโจทย์นะคะ อะไรทำงานสิ่งไหนอยู่เนี่ย เขาจะมีสติปัญญาที่รวดเร็ว คิดสิ่งนั้นได้รวดเร็ว หรือบางทีไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำนะคะ เราเรียกว่าปัญญาญาณนะคะ บางทีมันก็ปิ๊งเข้ามาเลยนะคะ ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ นี่แหละค่ะ ก็คือคลื่นความสั่นสะเทือนสูงของสมองที่อยู่ในความสงบมากๆนะคะ พอความสงบมากๆเนี่ย คลื่นระดับนี้เนี่ยมันทำให้เรามีปัญญาทั้งที่บางทีเราไม่เคยเรียนมาเลยนะคะ หรือว่าเราไม่มีประสบการณ์เรื่องนั้นๆมาเลย เราก็จะรู้โดยอัตโนมัติอะค่ะว่ามันควรที่จะเป็นแบบนี้ มันควรที่จะคุยกับคนคนนี้ในแบบนี้ จังหวะเวลานี้ควรทำอะไรแบบนี้นะคะ แม้กระทั่งในสถานการณ์ต่างๆประจำวันที่มันยังมีความท้าทายอยู่ ตลอดเวลาเนี่ยแหละค่ะ การที่เราเข้าเอาแค่คลื่นความสงบระดับ peace หรือว่าสันติสุขได้บ่อยๆเนี่ยค่ะ ตัวสติหรือว่าตัวคลื่นพลังงานที่เป็นคลื่นอารมณ์ของเราเนี่ย มันจะพัฒนาแข็งแรงในด้านความสั่นสะเทือนสูงเรื่อยๆเสมอๆอยู่แล้วนะคะ สิ่งต่างๆที่เป็นความท้าทาย เราก็จะมีสตินะคะ มากพอที่จะบอกตัวเราเอง เรายอมรับเหตุการณ์นี้ได้ เพราะมันเกิดขึ้นแล้ว เรารับคนคนนี้ได้ เพราะเขาก็มีนิสัยแบบนี้นะคะ การที่เรายอมรับมันทำให้อารมณ์เราสงบนะคะ อารมณ์เราสงบ เราอยู่ในคลื่นแดนบวกได้ เนี่ยแหละค่ะ การที่เราไม่เอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ